แบร์แบส ทำมันด้วยตัวเอง
ว้าว
ซื้ออะไรดีนะวันนี้
โต๊ะวางของตรงนั้นมันกำลังลดราคา
ให้ตายร้านนี้มีแต่เฟอร์นิเจอร์ดีๆฉันรอที่จะต่อเจ้า
แฮมสแมคโด
ใช่นั่นแหละ
มีแข็งเอานี่นะ
เรียบร้อย คุณแน่ใจนะว่าไม่อยากให้เราประกอบให้อ่ะ
ไม่เพื่อนเราทำได้ขอบใจนะ เอาละขั้นแรกเราต้องการเจ้านี่ <laughs>
คริสคู่มือไม่ใช่ภาษาอังกฤษนี่แล้วเราจะประกอบกันยังไง
ไม่ต้องห่วงคงไม่ยากหรอกทำตามภาพเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
อืม
มีแข็งเอาเครื่องมือมา
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อนที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่นี่แล้ว
ก็ได้ แล้วจากคำแปลที่ได้คำนี้หมายถึงให้ระวังหรือเอาตัวพุ่งชน
โอ้ฉันรู้แล้วปู
เออ
ตะตัน
อือ
ฮะ
โอ้ยนี่มันยากจังเลยฉันยอมแพ้แล้ว
โอ้เพื่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้นะดูนี่สินี่ตอนนี้เราคือเจ้านี่เราแค่ต้องเปลี่ยนมาทำงานด้วยกันเป็นกลุ่มเหมือนในภาพนี้น่ะกราป้าแบตตี้ไม่รู้คืออะไร
เหมือนมันจะแปลว่า โอ้ทีมเวิร์ก
ใช่งั้นมาลองอีกทีเป็นทีมเวิร์ก ตู้
เย้
เร็ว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 
เร็ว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 เย้
เย้ ในที่สุดพวกเราก็ทำได้ยินดีด้วยนะเพื่อนเก่งมากเก่งมากเก่งมากงั้นมาลองกันเถอะ
ฉันว่านี่ไม่ใช่โซฟานะ